กองย่างลมอยู่ใส่
นี่เด้ ก็เลยเอิ้นว่าท่ากกยาง
จักปีจักสะอู้นั่นเอาแม่เอาแม่เอาแม่
โอ้ โอ้พี่น้องของ
อุ้ยออกเบิดเรา
ของ
เดือจักตัวแล้วบัดนี้อุ้ยพี่น้องออกเบิดเลย
ของ
โอเคอยู่ดอกไปสี่ตัว
ของตัวนี้
ออกจักตัววะ ออกจักตัววะ ออกเป็นสี ได้สี่ตัวพี่น้องเอ้ย จบเชี่ยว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 
โอ้
เชี่ยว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  เหลือสามตัว ออกจากตัวออกสี่หาตัวเหลือสามตัว สุดยอด ขนาดนิ่งเลยได้นี่แม่ ดีครับพี่น้อง ทีมงานกลางแล้ว <laughs> พายประธานมูลแลน้องกลไปไป ทีมงานกับฟ้าวฟ้าว มายกสะดุ้งยูนเขื่อนสุรพรเนาะพี่น้อง
นี่
อ่า
ขาดนี่
สะดุ้งสองเส้นเคิง ขาสะดุ้งเก้าศอกคุณได้พี่น้องคุณ ทีมงานกำลังวิเคราะห์ด่างสะดุ้ง ยังขาด
มันขาด
ขาดกระสอมก้อนว่าสัน เอาเอามาซ่อมก้อนถ้าเทียบปลาน้อยมันจะหลุดพี่น้อง นี่แหละครับผมเลี้ยวเห็นป่าบ่อนอยู่เด้พี่น้องจักจังได้เดี๋ยวนี้ นี่แหละครับแต่ว่าน้ำลงคักเลยพี่น้อง เอาถ้าไปรุ่นน้ำกันนะครับเนาะ พร้อมยกแล้วครับที่งานก็ได้ ยางลงมาแตกภาคคนหนึ่งพี่น้อง
แต่ว่ามันเป็นปลาน้อย
แต่ว่าเป็นปลาซอยน้อยบ่ทีมงานว่า ปลาสีนอกแล้วดินี่ น้ำหน่อยหลายปลาสีนอกแล้วพี่น้อง
จะได้ไปแบนบ้านดอนใช่เด้อ
ดอนใช่อยู่ใส่
ดอนหวาย
ดอนหวาย มันอยู่บ้านดอนหวาย
มองนี่ก็สิบ่ได้มาแล้ว
เพราะว่ามันบ่มีปลาบ่
บ่น้ำมันบ่เริ่มเริ่มบ่ไหลแล้ว
ต้องให้แม่แตนพาไปต้องให้มูจัก
โอ้ยแขนผีก็มีอยู่จี้ลงไปเลย
จับจีพี่ไปเลยติ
ถ้าแม่เตียนจะได้ไปบ่เขาเจ้าหั้นเลี้ยวเขาเลย
โอ้
อู้อู้
โอ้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 
อู้อู้
โอ้โยโยคือว่าตัวน้อยสั่น
สามจ้ะ
ห่วยมันแม่นอยู่บ่ตัวน้อยพี่น้อง ว้ายเฮีย
เฮ้ยเฮียตัวนี้ เฮียมองขาพอดี
ปินที่ล่ะคือบ่ปิน
บ่บ่ สองตัวงามๆ
อุ้ยพี่น้อง ผมสิยงไปยกข้างล่าง แล่นดีตัวแล้วเนาะ
ยามมื้อเว็นก็สิคืออยู่ล่ะยามมื้อแลงน่ะโอ้ นั่นนั่นนั่น
อยู่บ่หันเป็นหยัง
เออ
ใส่นี่พอดีเลยล่ะ บ่น้อยบ่ใหญ่
เอาไปหายายยายแล้วออกบ่ล่ะ
มีอีกบ่กันยังวะ <laughs> เราว่าคือหน่อยเด้อ
มันหาได้ส่ำนั้น
อันนี้เอาไปให้ไผนี่ให้ยายกิดบ่
มันหาได้ส่ำนั้นยายปานบ่สูหาเหยียบตาย
ก็ยังว่าเอาไปให้เราแล้วว่ามีอีกบ่นะ
เออปลาซิว ซ้อหัว
แม่นอยู่เหรอ
เออ
สอยหรือเปล่า
บ่ซิว
สอยน้อยแหม
อิหยัง
อิหยังคือขาวผาก
เออ มันหลุดออกเบิด
ปลาแก้วหรือเปล่าวะ
นั่น ขึ้นหัวแหม
ปลาสอยน้อยห่วย
อืมพี่น้อง
เขาบ่เห็นน้ำดอก
หัวเต็มเลย
ไม่ไปเห็นน้ำดอก ปลาซิวหรือปลาสอยน้อยบ่จ๊ะ เสียงป่าไหม คือมีเสียนแหว่ามื้อนี้มันเป็นเงียบๆไปเลยเนาะ
บ่ขึ้นเขาเจ้า อยากมา
บ่บ่มันขึ้นอยู่พุ่นทางล่าง เขาแต่บ่ฮู้จัก
อ้าว อีกบาทหนึ่งเด้อ ยับแล้วเด้
นั่นไปถ่ายอุ้มเขาเจ้านะ
อืม
เสียวส่ำใดนั่น
ถ่ายอุ้มไป แต่ว่ากระบอนนี่เด้ ยุบยับยุบยับเต็มเลย
ปลาน้อยห่วย
ข้างนอก
คันเอาเส้นเครื่องมานี่ทางเอา ทางยกเอาพี่น้อง อ้าวหมามานอนเฝ้าสองตัวแล้วบัดนี้
มันก็แม่นอยู่ล่ะจักสิไปเฮ็ดอิหยังมันน้อย
พุ่นซุ่มย่ายๆเขาเจ้ามักเลยดิ มันจะพวกเส้นหนึ่งเส้นเครื่องเลยนะ
อืมเทิงๆ
อืมหกเจ็ดคนพุ่นไว้หน่อยๆดิ
เขาเจ้ามันเฮ็ดติ เราเฮ็ดบ่เป็น เอาไปก็จักสิเอาไปเฮ็ดอิหยัง ท่ากกยางก็สิแม่นนี่เด้เนาะกกยางล่ม
กองย่างลมอยู่ใส่
นี่เด้ ก็เลยเอิ้นว่าท่ากกยาง
จักปีจักสะอุ้นั่นเอาแม่เอาแม่เอาแม่
โอ้ โอ้พี่น้องของ
อุ้ยออกเบิดเรา
ของ
เหลือจักตัวแล้วบัดนี้อุ้ยพี่น้องออกเบิดเลย
ของของ
โอเคอยู่ดอกได้สี่ตัว
ของตัวนี้
ออกจักตัววะ ออกจักตัววะ ออกเป็นสี ได้สี่ตัวพี่น้องเอ้ย เอาปลาขึ้นอีหลีพี่น้อง มันต้องพีบอต้องยกใส่พีบอพี่ไหม ยกขึ้นมาถึงพี่ คือสิหลายครับ
บ่ บ่ดอก อุ๊ยลำบาง
มีแหมาก่อกวนมื้อนี้อุ้ยยาวพี่น้องยาว จบเชี่ยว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 
โอ้พี่น้องโอ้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 
เชี่ยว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  เหลือสามตัว ออกจากตัวออกสี่ห้าตัวเหลือสามตัว สุดยอด ขนาดนิ่งเลยได้นี่แหม่สิเอานิ่งเท่าไหนอีกพี่น้อง เสียงอีหยังคุ้ยเหรอ
ไว้
คอกแคกคอกแคกคอกแคก
เหม็นงูเน่าท่าน
งูเอาอีสาย
ก็เหม็นงูเน่าแหม
ว่ามันจะย่านแท้ มีอยู่เหรอ
กินคืองูเน่า หุ่นข้างล่างนี่
อืมอยู่อุ้มแห่งหลาย
บวชมาสั่นพี่น้อง คือเป็นมิด
มีดแล้วมันมีป่า
กวนแล้วติ
ยับง่ายเลย
บ่อย่าพึ่งเดี๋ยวนึง น้ำมันคอยแล้วพี่น้อง
อืมกันแดดป่าแล่นอีหลีเนาะว่าดอกก็ได้
โอ้ อุ้ยออกแล้ว
ออกเอาออกเบิดออกเบิดเลยพี่น้อง
โอ้ย ออกเบิดเลยพี่น้อง
<laughs> เศร้าอุ้ยปลากุม อุ้ยปลากุมยังไม่ใหญ่เท่
ปาดออกสี่ตัว บ่เหลือ
<laughs> กับปลาสอยมันสุดยอดเนาะ สองเส้นเครื่องยังว่าท่านป่าเนี่ยนะ
สามเส้นกับสิท่านอยู่
เออใส่นี่ท่านอุ้ยป่าขึ้นมาคักเลยเดียวบางข้างหลังกูนะ
อืม คือดีแต่ไม่ไปกวน
ทำไมไฟกวนเพียงซี่ มันกวนแต่คือบ่ได้ก็ยังว่าอยู่ อืมคุณปลาสอยมากหรอ
ไปเลย
คุณเดี๋ยวบ่เห็นสมอง แต่มันสิโดดออกให้บ่นี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิส่วนได้พี่น้อง ผมต้องอาศัยแนวส่วนผมแล้ว มาโดดมาทางนี้
โอ้ยไปแล้ว
โอ้ยไปทางฝุ่นเสย
ย่างไป
<laughs> มาทางนี้ติไปทางฝุ่นเสยผู้หนึ่งเตรียมตรงเท้าไว้ <laughs> เข้าเรื่อยๆพี่น้อง ปลาน้อยปลาน้อย
บ่
คันว่าเฮาสิส่วนมันโดดหนีไปแล้วเนาะ ปลาจะเป็นหูดีครับซะ
โอ้ไปแล้วพี่น้องเอาดึงขาดึงขา ดึงขา
<laughs> หนึ่งทั้งเลยโอ้ยคือเฮียหลายแท้พี่น้อง
ดึง
เฮียแซวศาสนาหยะเลย เอาหลุดอีกแล้ว <laughs> เอาเท่าที่เอาได้
เอา เอา ของหน้าตาเอง
แนวตักบ่มาตรฐาน ผมตักผู้เดียวกับสี่แล้วเหลืออีกสี่ตัว คุณทั้งเทิงคุณตัวหนึ่ง สีดลงเลยดิหัน ป่วยมากบ่ ตัวก็งามอยู่นะเนาะ
ตัวงามอยู่ มาเจ้า
ได้แปดตัว ออกเป็นสิบ มันเป็นยัง อันตัวมันโดดออกนี่ละมวนไหลลงเด้งลงเด้งลงเด้ง เอามามาดิ ว่าในบ้านผ่าตี
บ่ดีหรอ
เอาคือว่าออกวันป่าเรียนมันล่องมันผ่าวันนี้
ก่อน วันพุธวันพระ ดึงดึงขาเออ
มันจะออกทางผุนขึ้นตอนตัว
บุ้ย
อยู่ใส่
บ่ดึงขาบ่มีปลา
<laughs>
อืมบ่แม่นเขาเจ้าเห็นเฮาหรอ
พูนเบิ่งปลาบอนทั้งเทิงเอ้ย
ซุมนั้นได้ซุมนั้นได้ไปสิ
แห่วืนๆติ
แหคือมา
มากับมาบ่ได้ว่าหยังเดะล่ะ บ่ได้ได้คนกับหมาน ก็บ่ได้ว่า หากินนำกันเนาะ
อ๋อปลาบ่อน
เลี้ยงว่าปลาบ่อน
อู้ดึงนะครับ ดึงนะครับ ดึงนะครับ
เอาทางพุ่นทำไมเอาทางพุ่นทำไม
ดึงนะครับ ดึงนะครับ
<laughs> อุ้ยปลาคืองามแท้ <laughs> ดึงอยู่พอดีเลยแต่ว่าก็ออกทางทีมงานที่เรา ดึงทางนี้อยู่แต่ว่าออกทางนั้นจักตัวสองสามตัวมา
อืม ว่ามันก็จะถือยามมื้อเว้นจั่งซี้ล่ะคิดว่า
ถ้าผ่านมายำคำตี
นอนนอนกัน
มากับมาตอนมันลงแล้วตี
เบิ่งตัวนี้
คือตัวใหญ่แท้
ตัวบักใหญ่เลย
เออ เกียดอึมลืมอยู่
ไปแล้วครับ ไปแล้ว นั่น
อยู่พอดีเลยตัวนี้
นั่นอยู่
โอ้อยู่ตัวใหญ่
ใส่ไง
เริ่มแล้วเด้เริ่มเริ่มซีดตัวน้อยแล้วเด้พี่น้อง ไม่ได้สนใจตัวน้อย <laughs> เอาตัวใหญ่อย่างเดียว
เริ่มสิ
ตัวน้อยๆก็สร้างหัวมันติ
นี่หยังเสียงหยัง
ได้ปลา
ป้ามองเลยมีปลาอยู่หม้องฟังพุ่น พุ่น
แล้วน้ำฟังบ่
เออ โอ้ยหม้องแม่แตนคือสิคัก ไปยกหม้องหั้น โอ้ไปแล้วไปแล้วสอง
ไปน้ำกันไปน้ำกันเลย
ไปนำกันเลย
เหลืออยู่วะ
บ่เหลือจักตัว
เรียบร้อย
มันสิคำก่อน โอ้ยไปแล้วโอ้ย
อุ้ย อุ้ยตบน้องกับว่าท่านโหลดใส่กล้องตบว่าท่านเลยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยออกออกแล้ว
เอา อุ้ยบังหันแหมอยู่แก่หน้ากล้องตบว่าท่านแหม ลืมเอาแนวตักอันนี้มาส่วนเอามันลงหันนิดเดียวหนึ่งเมื่อกี้โอ้พี่น้องเอ้ย มันช่างกระชั้นชิดยิ่งนัก
ก็เจ้าคืออู้อู้แม่นหยังป้าถือบ่
จักเลี้ยว อุ้ยป่าใหญ่เห็นบ่นั่นป่าใหญ่อุ้ย
ใส่ ใส่
คู่หลุดหลุดแม่อีหยังก็สิบ่รู้เรื่องปานนั้นเลย
อืม
พุ่นไปพุ่นละเลื่อยไม้ไปละพุ่นเลื่อยไม้ไปละพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่พุ่นพุ่นเลื่อยไม้ไปละพุ่นอุ้ยปลาตะเพียนใหญ่ พี่แรกมันโค้งขึ้นมาทางนี้วืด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 ลงไปใหม่พุ่น ปลาอีหยังก็สมาใหญ่ขึ้นมาหลายแท้
จักเล่เหรอ
มาแม่มาโดดมา
โอ้ไปแล้วไปแล้วเนาะ
มาโดดมาโลดโดดมาอีก โดดมา เตรียมส่วน
เบิ่งกล้องแน่ไม่เห็นบ่โอ้หลุดออกเบิดแล้วพี่น้อง
เด้ เห็นกระซุ่มใส่อยู่
ได้บักลายหนึ่งหลุดออกเบิด
เออมันต้องตื่นเต้น เตรียมส่วนกันยังวะ มาโหลดว่าให้เล่นล้ออุ้ยป่าอีหยังปลาตะเพียนขึ้นเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ว่างอยู่ใส่วะ ดีแล้วบ่มีแหมามื้อนี้ยกยาวเลยเฮา แต่มันสิขึ้นส่ำใดล่ะคือขึ้นเข้าเดียวลงแม่นแนวเลยเนาะ มา โดดมาทางนี้
โอ้ไปเร็วพี่น้อง
โดดโอ้ย
ไปเร็ว
ยังวะ เอาพอท่านอีกเสยนะ <laughs> ม่วนได้เหรอเนาะ ออกสามตัว
นึกว่าสิส่วนเอาเว้ย
มันส่วนประท่านนะเดี๋ยวซัน พี่น้องออกสามตัวผมส่วนน้ำกับประท่าน มันอยู่ไก่นึงให้โดดลงใส่ป่าเลยวะ <laughs> จุ๊สวะ ทีมงานเดี๋ยวฟอลโล่เหรอครับเดี๋ยวนึง
เมื่อวานเลยสิข้างเนาะ
ย้อนที่ได้อหย่างมากคำกระดอกกระเดีย
เออว่าสั่นพี่น้อง สิบบาทเลยตัวหนึ่ง
แสดงว่าเฮามายังบ่เว้นเฮาเสียวสำใดนี่มาโลดนี่มื้ออื่นก็มาได้แต่ว่าเฮาเอาบ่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  มื้ออื่นเอาทั้งบ้านเปลี่ยนบรรยากาศ
ตึกอยู่บ้าน
อืม
น้ำกำลังบกสิไปพาไปตึกน้ำบกบัด
มองกุตุ่มเราไปมองกุตุ่มนะไปไทยหลายๆแล้ววะ
สิพาไปตึกน้ำบกบัด โอ้ไปเลย โอ้
ยังบ่จักตัวบ่
ยังบ่ยัง
สองตัว
ยังอยู่ยังอยู่ แต่แต่แต่หลุดหลุดหลุด
ปลากลุ่มคือหลายแท้
ใส่อยู่เดี๋ยวนี้
เอาว่างหันก็ได้เจ้าเขาได้ตัว อันนี้กับปลากลุ่มด้วยนั่นตัวหนึ่งนะเลี้ยวเบิ่งแมวว่าเสีย ตัวหนึ่งสองตัวจังตัวเดียวมั้ง
เอออีดีป่ะ
ตัวเดียวหรือสอง
สองเลย
นั่น
มันก็เป็นปลากลุ่มกัน
<laughs> ตะกี้บ่ค่อยเห็นมันบ่
อืม
เอาอีกเจ้าบาทเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเป็นคนยกบาทนี้ให้ทีมงานไทยให้ เดี๋ยวจะพาเบิ่งผลงานเดี๋ยวพ่อโลไป
แล้ว
พ่อละมั้ง
พ่อพ่อกับเจี๊ยบละ
คันร่วมกับตัวโดดออกนี่สามร่วมเป็นอย่างตาม
โอ้ยนั่นยกกรอบโอ้
เอาอีหยังขึ้นมาอยู่นี่เอาแน่นี่
เอารุดแล้ว
นี่รู้จังไดน่ะดิ
ก็มีอีกตัวนึง
เหรอ
มีสามตัว
เหรอ ครับพี่น้อง สุดยอดเนาะคลิปนี้แต่ว่าก็บ่ค่อยทันมันเป็นปลาสอยก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งผลงานนะพี่น้องเนาะ ใส่ดู เครื่องอุ้ยบ่แม่นเป็นโลผุนบ่
เครื่อง
พี่น้องขาวจากผากเลย
เครื่องโล
แต่ว่าออกปลาสอยมันก็สิทันยากสิล่ะ เอายากเอาถ้ารุ่นบาทสุดท้ายไปนำกันนี่ ตัวนั้นบ่กล้าไปน้ำเห็นบ่นะมันก้มกินน้ำแซ่บๆตัวหนึ่งมันไปใส่ระวงมา
ตัวหนึ่งบ่กล้าเล่นน้ำ
มาโดดมาทางนี้
อีกตัวหนึ่งมันเล่นน้ำบ่มีประตู
โดดมาทางนี้โดดมาทางนี้โดดมาทางนี้ เหรอ เดได้อยู่โอ้ยบ่กล้าโดดคันเฮาจ่อมันบ่กล้าโดดเลยพี่น้อง
บ่มี
ชึบ
ไป
โอเค